สวัสดีทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม MORMING แน่นอนวันนี้พาทุกคนมาลุยเกมใหม่มาแรงกับดาบพิฆาตอสูรผู้ล่าปีศาจรุ่งอรุณเกมแนวไอเดิลที่มาพร้อมกับโลภาษาไทยมาดูกันว่าเกมใหม่จะสนุกขนาดไหนแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามส่ง Nnext ไป2ล้าน sub ด้วยนะจ้า เติมเกมที่ไหนดี โอ้เจอแล้ว 24 Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูกมีเกมให้เลือกมากมายพร้อมโปรโมชั่นราคาพิเศษมีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมงเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% แพ็ก One Punch Man ถูกที่สุดในประเทศไทยเติมง่ายใช้แค่ UID อย่าลืมใส่คูปอง MORMING เพื่อรับส่วนลดพิเศษกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยยืนหนึ่งเรื่องเติมเกม 24 Pay เท่านั้น สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม MORMING แน่นอนวันนี้ก็อยู่ช่อง Nnext กับเกม Demon Slayer Dawn นะครับหรือว่าดาบพิฆาตอสูรผู้ล่าปีศาจรุ่งอรุณนะครับเกมแนวไอดอลนะครับบอกเลยว่าตอนนี้มาแรงจัดนะครับสำหรับกระแสของดาบพิฆาตอสูรนะครับมาดูกันว่าเกมภาคนี้จะสนุกขนาดไหนแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามส่ง Nnext ของเราไป2ล้าน sub ด้วยนะครับค่ะประมาณ 300,000 ก็จะ2ล้านนะแล้วก็ช่องเรามีสมาชิกเพียงเดือน20 บาท 35 บาท 50 บาทเผื่อใครกดภาพคอนเทนต์ Free Fire Roblox One Punch Man แล้วเกมอื่นอีกมากมายนะครับสามารถสมัครมาเลยนะครับมีชื่อเขียวแล้วก็สติ๊กเกอร์ได้เท่ใช้นะครับส่วนใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะครับสามารถไปเติมได้ที่ 24 Pay เลื่อนลงมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปองอย่าลืมใส่คูปอง MORMING บอกเลยคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกขอบคุณครับนี่ก่อนอื่นเนี่ยผมก็จะกดมานี่เขาเนี่ย จะให้เรานะเป็นทันจิโร่นะเพื่อที่จะไปทำการล่าอสูรนะแล้วก็สามารถอัพ skill อัพเลเวลต่างๆติดตั้งอุปกรณ์ได้นะนี่คือเกมแนว idle เนี่ยคือเกมแนว idle เนี่ยมันเล่นง่ายแล้วก็เล่นเพลินอยู่แล้วแนวสำหรับเกมพวกนี้นะนี่เป็นไงเห็นไหมเราก็จะทำการลุยได้แล้วก็เราสามารถกดใช้เร่งความเร็วได้นะมันจะเป็นคูณ2คูณ4ต่างๆนะแล้วกด auto ไงแล้วก็คือแบบว่า cutscene เขาสวยจัดเลยนะcutscene คือดีจัดเนี่ยก่อนอื่นเนี่ยถ้าคุณอยากเล่นใช่ไหมให้คุณทำการดาวน์โหลดโปรแกรม X7 Game นะผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ปักหมุดเนี่ยให้คุณทำการดาวน์โหลด X7 Game นะครับแล้วก็กดเข้าสู่โปรแกรมค้นหา Demon Slayer Dawn นะครับหรือว่าจะพิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้นะครับแล้วก็ให้คุณทำการดาวน์โหลดเกมนะครับดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็จะเข้าเล่นได้แบบผมนั่นเองเนี่ยโอเคตอนนี้ผมได้อุปกรณ์สีเขียวมาแล้วแล้วก็เป็นเลเวล2นะโอเคเขาก็จะมีพวก quest พวกอะไรเนี่ยให้เราทำการอัพเลเวลตัวละครนะเห็นไหมนี่เป็นไงอัพเลเวลเสร็จปุ๊บ แล้วก็กดติดตั้งอุปกรณ์นี่เป็นไงแล้วก็จะมีนี่เห็นไหมโอเคเราก็จะได้หยกมานะหยกนี่ผมคิดว่าน่าจะเอาไว้เปิดกาชานะเดี๋ยวผมจะอัพเนซึโกะด้วยนี่ครับโอเคแล้วก็กดตรงนี้เพื่อรับหยกวิญญาณโอเคเรียบร้อยมา ปึ๊บแล้วก็ไปลุยกันต่อนะครับพิง ลุยด่านถัดไปนะก็คือกดไปเรื่อยๆเนี่ยเห็นว่านี่เห็นว่าเราก็จะเจอแบบว่าอสูรที่เยอะขึ้นแล้วนะจังหวะนี้นะก็ฟาดไปนะจากทันจิโร่เฮ้ยมีอสูรตัวยิงไกลด้วยว่ะเดี๋ยวเราค่อยหาตัวละครมาโอเคเนซึโกะของเรานะออก ulti ปุ้งนี่งานตึงจัดตึงจัดตึงจัดโอ้โหแรงจัดแล้วก็ทันจิโร่รับได้เวลานะปานวารีปุ้งนี่งานโคตรโหดโคตรอันตรายและ cutscene เขาทำดีจัดเลยนะฮะ คือภาพสวยจัดนะโอเคตอนนี้เราได้รองเท้ามาแล้วนะโอเคแล้วก็จะมีพวกของให้เรารับด้วยนะนี่เป็นไง
อันนี้เหมือนกับว่าจะต้องเติมนะโอเคมาปุ๊บแล้วก็นี่เห็นไหมเนี่ยเขาก็จะลุยไปเรื่อยลุยไปเรื่อยเห็นไหมคือแบบเหมือนตี auto อ่ะเป็นเกมแนว idle นะครับคือเล่นง่ายนะครับแล้วก็พอได้อุปกรณ์มาก็มาติดตั้งอุปกรณ์นะคือไม่ได้ยากเย็นอะไรนะทุกคนเนี่ยน่าจะเล่นกันได้นะคือมันเพลินนะครับสำหรับแนว idle เนี่ยผมก็ชอบนะเป็นคนที่ชอบเล่นเกมแนว idle นะเพราะว่าเราไม่ต้อง on เกมเราก็สามารถกดเข้าเกมมารับของได้นะมันจะตีแล้วก็เดินของมันไปเรื่อยๆแบบนี้มันก็ตีไปเรื่อยๆถึงเราไม่ได้ on เกมไว้นะเราก็กดเข้ามาเราก็สามารถรับของรางวัลได้นะคือมันดีตรงนี้นะสำหรับแนวโอ้โหรอบนี้คืออสูรเยอะจัดเลยนะอ่ะมาลุยนะอุ้ยรอบนี้เราเจอว่ะเราเจอเสาหลักกว่ามาครับเสาหลักมันจะเก่งกว่าเราได้ยังไงครับนี่ครับโอเคปึ๊บเล่นตามเนื้อเรื่องนะคุณแล้วเสาหลักตัวใหญ่กว่าเราเยอะนะ <laughs> อุ้ยโดนเราโดนก่อนเลยว่ะอุ้ยแต่ว่ายืนได้อยู่โอเคเกือบรั่วแล้วเกือบรั่วแล้วตอนนี้ยังไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ไปครับเนสโก ulti ปุ๊บ บุ้งโอ้โหแทบไม่เข้าเลยว่ะแล้วก็โดน ulti มาอีกหนึ่งทีว่ะโอเค ยา ได้กล่องมาโอเคได้เป็นชุดเกราะนะชุดเกราะกระบังนะครับแล้วก็ได้หยกมานะเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการกดรับของก่อนนะแบบที่เขาแนะนำเนี่ยโอเคเรียบร้อยผมก็ได้รับของมาแล้วก็ทำการกดใส่ item เหมือนเดิมนะทันจิโร่ผมจะได้โหดๆยืนได้นานๆแล้วก็ up level ไปนะแล้วก็ up level ไปโอเค18แล้วตอนนี้ปุ๊บแล้วก็เนสโกะยังอัพไม่ได้เพราะว่าไม่มีของนะ ถ้าสมมติเราไม่มีของเราก็ต้องเนี่ยปล่อยให้มันเนี่ยไหลไปเรื่อยไหลไปเรื่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะดูนะหูยแล้วแผนที่เขาเยอะจัดเลยนะ <laughs> กว่าเราจะเล่นจบนี่คือแผนที่เขาเยอะจัดเลยนะอ่ะก็กดลุยไปเรื่อยนะก็ให้เขาฟาดไปอ่ะผมจะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับให้คุณทำการดาวน์โหลดโปรแกรม X7 Game นะผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดนะครับไว้ที่ปักหมุดนะครับทำการดาวน์โหลดโปรแกรม X7 Game ก่อนนะครับแล้วก็เข้าสู่โปรแกรมเพื่อค้นหา Demon Slayer Dawn นะครับหรือว่าผู้ล่าปีศาจรุ่งอรุณนะครับก็ให้คุณทำการดาวน์โหลดตัวเกมนะครับดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็สามารถเข้าเล่นได้แบบผมนะส่วนใครนะครับที่เป็นแฟนในเกมอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น One Piece Dragon Ball Naruto นะครับ Bleach Digimon นะครับโปเกมอนนะครับก็สามารถไปดาวน์โหลดเพิ่มเติมได้ที่ X7 Game เนี่ยเพราะว่าตอนนี้โปรแกรมของเราเนี่ยเป็นระบบภาษาไทยแล้วก็ใช้งานง่ายนะมีแจกโค้ดด้วยนะแทบจะทุกเกมนะไปดาวน์โหลดกันได้นะตอนนี้ผมก็จะปล่อยให้ตัวละครของผมเนี่ยลุยไปเรื่อยๆก่อนนี่ทันจิโร่ของผมคือเท่จัดเลยนะเดี๋ยวผมมาดูก่อนว่า ตอนนี้ผมสามารถ ทำอะไรกับตัวละครของผมได้ไหมยัง up level ไม่ได้นะโอเคเนซึโกะก็ยังไม่ได้นะครับต้องหาของนะอ่ะเดี๋ยวผมจะลุยแล้วกันมา ปึ๊บโอเค ตอนนี้ผมสามารถกดคูณ4ได้ยังนะยังไม่ได้โอเคฟิงมาครับปุ๊บนี่เนซึโกะไปครับโบ ulti ไปฟูฟ้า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 ฟุบบุ้ง แล้วก็ปานบารีบุ้งเรียบร้อยคือผมชอบ cutscene เขาทำดีจัดเลยนะไปอุ้ยเกือบตายนะเนซึโกะปุ๊บมาโอเค เราก็ได้เหรียญมานะครับ แล้วก็ได้เวลาลุยต่อนะครับนี่โอเค ตอนนี้นะครับเราได้เสาหลักมาเป็นพวกนะครับเราก็ไปหัวกับพวกอสูรนะฟิงฟังฟึงฟังฟึงฟังแล้วก็ดาบฟาดไปแล้วก็เนซึโกะก็ ulti บุ้งเข้าไปหนึ่งทีโอเคปุ๊บแล้วก็ได้เวลาฟาดนะครับปุ๊บนี่ท่าไม้ตายมาแล้วจริงผมชอบนะ <laughs> ผมชอบในส่วนของท่าไม้ตายนะคือแบบว่าภาพมันทำดีจัดเลยนะปุ๊บแล้วก็นี่ครับหวดบอสหวดบอสโอเคเรามาร่วมมือการกำจัดบอสปุ๊บมาครับ ไป ฟิงโอเคนี่ได้เจอบอสละได้เจอบอสของจริงนะจังหวะนี้มา ฝั่งฟูฝั่งหูยังตีไม่เข้าบอสต้องตีลูกน้องก่อนฟุบแล้วก็ skill ไปหนึ่งหูแรงจัดแรงจัดพี่ชายผมแรงเกินจาน ฟืบมา โอเคเรียบร้อยเย้ได้กล่องมานะโอ้โหรอบนี้เป็นอุปกรณ์สีม่วงว่ะโอเคเลเวล4นะครับแล้วก็กดมานี้ต่อโอเคอันนี้คือย้ายแผนที่นะนี่เราก็มาลุยที่ map ใหม่เป็นงานตึงจัดโอเคปุ๊บเราสามารถกดกลับไปได้โอเคอันนี้เขาจะให้เราตั้งชื่อนะผมก็จะตั้งแบบ auto ไปเลยนะครับได้ไหมนะ ได้แล้วโอเคได้แล้วโอเคมานี่เขาให้เราส่งกาชาแล้วเว้ยจังหวะนี้หุยเท่จัดว่ามีอาคาศาด้วยนะแล้วก็กลับ นี่ครับเรนโงคูผมว่ารอบนี้ผมได้เรนโงคูแน่นอนนะเชื่อผมว่ะ ปุ๊บ นี่ดึงดาวมาหุยเหลือตอนสุ่มเหรอคือ cutscene เท่จัดนะเฮ้ย นี่เป็นไงผมได้อิโนสุเกะว่ะฟืบอิโนสุเกะที่เป็นชินจังอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> โอเคผมได้มาแล้วนะคือเป็นสีทองหนึ่งตัวนะแต่คิดว่าระดับ SR น่าจะเป็นสีม่วงนะโอเคไปครับ ฟืบตอนนี้ผมสุ่มเรียบร้อยแล้วกดได้ไหมหัวนี้มันต้องเสียหยกแล้ววะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนโอเคเขาจะบังคับให้เราทำงานเอาอิโนสุเกะเข้าทีมก่อนไงล่ะอัพเลเวลไปฟิงฟิงฟิงแล้วก็กดกลับมา แล้วก็ลุยโอเคตอนนี้เราผมมี3ตัวละครแล้วเว้ยทุกคนฟิงโอเคนี่จริงเห็นไหมเนี่ยคือแบบอันนี้คือตัวละครของเราหมดเลยนะไป ปุ๊บผมมีเซนนิสึร่างกายอยู่เลยผมไม่ใส่หรอก <laughs> โอเคมา ปุ๊บมาครับฟื้ฟาดไปฟาดเฮ้ยผมมันตัวตีไกลด้วยเว้ยมันตัวตีไกลด้วยนะทำเป็นเล่นไปปุ๊บโบโอเคแล้วก็ได้เวลาหูย ulti เท่จัดว่ะนี่เป็นไง ulti คือเท่จัดนะปุ๊บนี่ครับแล้วก็ไปครับปานมารีหนึ่งทีพุ่มเอาเรื่องเฮ้ยเนซึโกะผมตายว่ะเหมือนกับว่าผมจะต้องไปปั้นเลเวลแล้วว่ะแต่ว่าอิโนสุเกะผมต้องเก็บไว้ก่อนนะแต่ว่า เหมือนกับว่าตอนนี้ผมจะต้องทำการอัพเลเวลเนซึโกะนะเพราะว่าเนซึโกะมันเป็นตัวแท้งแล้วมันก็จะเสี่ยงที่จะตายก่อนนะมา อัพยาวๆไปโอเคตอนนี้ผมเลเวลตันแล้วนะเดี๋ยวผมจะทำการใส่ item ให้กับเนซึโกะของผมนะครับแล้วก็เช็คมาที่ทันจิโร่ให้ไปเลเวล20โอเคเรียบร้อยแล้วก็อัพอิโนสุเกะนะครับฟื้บโอเคเรียบร้อยมานี่ตัวละครผมครับตึงจัดครับในส่วนนี้แล้วอ๋ออันนี้เป็นโบนัสรางวัลนะอ่ะผมสามารถกดรับได้ไหม เหมือนก็ต้องเติมหรือเปล่าเฮ้ยไม่ต้องเติมกดนี่กดได้เลยนี่เป็นไง เหมือนรางวัลอาจจะเป็นรางวัลออนไลน์รางวัลออนไลน์ของเกมนี้เนี่ยครับแล้วก็อันนี้จะเป็นพวกแชทโลกนะแล้วก็ตอนนี้ผมสามารถอัพได้ใช่ไหมผมก็อัพดีอัพดีอัพดีพี่ชายอัพไปดีโอเคอัพเรียบร้อย ฟิงฟิงเดี๋ยวตอนนี้มีอะไรที่มันขึ้นอะไรเอ่ยก็คือให้เรากดรับให้ผมโอ้ยอันนี้ได้หยก50เลยวะตึงจัดโอเคตอนนี้เนซึโกะผมทะลวงขึ้นมาแบบเลเวลเกือบโอ้ย30กว่าโคตรตึงอ่ะ โคตรตึงอ่ะทุกคนโอเคอันนี้คือรับอะไรได้บ้างนะขออนุญาตเช็คก่อนนะอันนี้เหมือนจะสุ่มฟรีได้1รอบนะลองมาละลองมาละลองมาดีฟึบโบะโอ้โห ได้ระดับอ่อนนะไม่ดีปุ๊บอันนี้ต้องใช้หยกนะ ปุ๊บมา ลองเสี่ยงดูโอ้อันนี้คือไม่ดีนะไม่ดีไม่ดีอ๋อเขาให้สุ่มฟรีเขาให้สุ่มฟรีอ่ะอันนี้ล่ะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าโอ้ย เฮ้ย ของจริงว่ะมุยจิโร่ว่ะมุยจิโร่ว่ะ โอเคมุยจิโร่แล้วอันนี้ล่ะ มาลองเสี่ยงมาลองเสี่ยง ฟุ๊บโอเคหุย ชิโนบุใช่ป่ะตัวนี้ชิโนบุป่ะโอเคแล้วตอนนี้ล่ะ ปุ๊บเดี๋ยวผมลองเลือกก่อนว่าตัวไหนดีสุดเฮ้ย โอ้ยเซนดิสึว่ะสีดาวอ่ะเสียดาวว่ะเสร็จโอ้ยผมเอาตัวไหนดีวะทุกคน ผมเอาตัวไหนดีวะทุกคน ผมเอาตัวนี้ดีกว่าผมจะเลือกตัวนี้เหมือนกับว่าเขาจะให้เราเลือกนะ อ๋ออันนี้เป็นการฝึกฝึกนี่ฝึกฝึก ฝึกโอเค โอเคมาฝึกตีหุ่นไม้นะ ฟิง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 โหหุ่นไม้เด้งเลือดได้ด้วยนะ อุ้ย ulti เท่จัดว่ะ ulti คือดีจัดเลยนะเออ ออกได้ออกเดี๋ยวผมออกก่อนมา ปึ๊บออกอันนี้ ปึ๊บมาเดี๋ยวผมจะไปลุยต่อนะ อันนี้เหมือนกับว่าการันตีสุ่ม1,000 ครั้งนะผมคิดว่านะเดี๋ยวผมจะไปลุยต่อนะครับมาครับฟึบนี่คือทีมของผมนะอันนี้คือติดตั้งได้แล้วใส่ไปก่อนใส่ไปก่อน <laughs> ใส่ไปก่อนจะได้มีตัวมาช่วยตีไงฟึบโอเคฟึบฟับฟึบฟับฟึบฟับไป ชึบนี่ ulti อ๋อเมื่อกี้ผมแสดงว่าผมกดไอ้นี่ไปปิด ulti มันจะเป็นปิด ulti ใหญ่โอเคผมได้เสื้อเขียวมาว่ะอ่ะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งแนวสำหรับใครที่อยากเล่นแนวให้คุณทำการดาวน์โหลดโปรแกรม X7 Game เข้ามานะครับแล้วก็กดค้นหานะครับ Demon Slayer Dawn นะครับแล้วก็ทำการดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลดเกมเสร็จแล้วคุณก็สามารถเข้าเล่นได้แบบผมแนวส่วนใครที่เป็นแฟนอนิเมะเกมอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Dragon Ball One Piece Naruto Bleach นะครับ Digimon Pokemon สามารถไปดาวน์โหลดเพิ่มเติมได้ที่โปรแกรม X7 Game นะครับแล้วก็ อย่าลืมนะอย่าลืมมาดาวน์โหลดกันเยอะๆนะเพราะมันเล่นเพลินนะเนี่ยคือผมไม่ต้องทำอะไรนะมันก็จะวิ่งของมันนะครับแล้วก็ของเนี่ยมันก็จะกลับมาอยู่ในกล่องนะพอเรากลับทำการออนไลน์ใช่ป่ะหรือว่าเรากลับมาเล่นเนี่ยเราก็สามารถกดรับของได้อย่างนี้เลยนะเนี่ยเกม Idle เนี่ยมันสบายแบบนี้เลยนะครับคือมันดีคือเราไม่ต้องออนไลน์แล้วก็ได้รับของเหมือนตอนที่เราออนไลน์อยู่นั่นเองนะครับผมก็ได้ทำการรีวิวให้ทุกคนได้รับชมมันจบแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์นะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมมันจบอย่าลืมส่ง Nnext ของเราไป2 ล้าน sub ด้วยนะครับใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม